หยางกุ้ยเฟย เรื่องราวของยอดหญิงงามผู้พลิกแผ่นดินจีนจนสั่นสะเทือน ประพันธ์โดย วลี รัตนา อ่านโดย อังกุระ บทที่ 51 เมื่อมาถึงจุดสุดท้าย มนุษย์จึงรู้ว่าเดียวดายด้วยจำนวนคนที่เหลือน้อยลงไปเกือบจะนับตัวได้การเดินทางก็รวดเร็วขึ้นกว่าเดิมทุกคนมุ่งไปข้างหน้าอดกลั้นต่อความเหน็ดเหนื่อยเพื่อจะหลีกหนีให้พ้นมัจจุราชอาหารที่ติดตัวมาเริ่มร่อยหรอลงไปน้ำดื่มหายากขึ้นนานวันเข้าก็เริ่มมองเห็นว่าขบวนท้ายๆของกัวจงอัครมหาเสนาบดีนั้นไม่สู้จะอดอยากนักมักจะมีอาหารไปแอบซุ่มกินในหมู่ของพวกตนโดยไม่ขาดแคลนมิใหญ่ใครจะหิวโหยโรยแรงก็ไม่มีวันจะหยิบยื่นให้ต่างเก็บเอาความเกลียดชังเคียดแค้นไว้ในใจรอเวลาคิดบัญชีคืนระหว่างการเดินทางหนีภัยต้องประสบกับภาพอเนจอนาถไม่ว่างเว้นผู้คนเดินบ้างวิ่งบ้างสวนทางกันไปมาหน้าตาไม่เป็นสมประดีแทบว่าจะกล่าวได้ว่าต่างไม่รู้จะไปทางใด บางแห่งก็พบกองทัพโจรไล่ฟันราษฎรซึ่งบางคนก็วิ่งเข้ามาขอให้ช่วยแต่ก็ไม่มีใครช่วยได้นอกจากจะประคับประคองขบวนที่ขาดวิ่นให้รอดไปเอาตัวผ่านกันมาได้เพราะเหล่าทหารกบฏเองก็ใช้วิธีจู่โจมคนไม่สู้เท่านั้นขบวนที่พาฮ่องเต้หนีภัยนั้นยังพอมีทหารฝีมือดีอยู่บ้างก็เป็นที่เกรงพวกขบฏหลบลี้หนีหน้าไปฮ่องเต้และหยางกุ้ยเฟย ต้องละจากเกี้ยวมานั่งม้าในลี้สุดท้ายก่อนจะถึงที่พักแรมเป็นโรงเตี๊ยมเก่าๆไร้ผู้คนแต่มีบ่อน้ำสำหรับอาบกินเกาลักสือหารือกับพวกนายทัพนายกองหลายคนเห็นพ้องกันว่าเป็นทำเลที่เหมาะจะพักให้คลายความเหนื่อยอ่อนสักระยะหนึ่งและหากสงบเงียบก็จะพำนักจัดตั้งเป็นค่ายถาวร ข้าพเจ้าจะจัดกองอาหารออกตระเวนหาชายฉกรรจ์มาสมทบเพื่อรักษาพระองค์ไว้คอยท่าคนดีมีฝีมือต่อไป เกาลักสือชำเลืองดูหยางกัวจงซึ่งนั่งอยู่ห่างๆ หรือท่านกัวจงอาจจะอาสาบัญชาการทัพเองก็ได้เนาะ เหลวไหลน่ะท่านเกาลักสือกัวจงรีบโวยวายปฏิเสธท่านก็รู้ว่าเราอยู่ฝ่ายบุญเคยแต่ปกครองคนฝีมือน่ะมีไว้แค่รักษาตัวชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเอง เกาลักสือหัวเราะในลำคอขณะนั้นเองเสวียนจงฮ่องเต้ก็ร้องไห้น้ำตาอาบแก้มกุ้ยเฟยเข้าประคองพระองค์ไว้ อย่าทรงคิดให้อันตรายกับตัวเองเลยเพคะชีวิตก็ผันผวนอย่างนี้แหละ เพราะเราประมาทเกินไปละเลยการทนุบำรุงทักแกล้วทหารเสียนานไว้ใจแต่พวกขุนนางที่มันกังฉินเห็นแก่ได้ไม่รู้เลยว่าจะต้องตกอับถึงขนาดเร่ร่อนอย่างนี้ ทรงรำพันอย่างเสียพระทัยยิ่ง ขอจงแข็งพระทัยไว้พระเจ้าข้าพวกข้าพระองค์ทั้งหมดขอถวายชีวิตจะตายก่อนทั้งสิ้นไม่มีวันจะทอดทิ้งพระองค์เป็นอันขาด เกาลักสือกล่าวปฏิญาณนึกสงสารเจ้านายเป็นกำลังส่งเข้าที่พักเถอะเพคะส่งน้ำเสวยกระยาหารเสียหน่อยจะได้บรรทมกุ้ยเฟยประโลมใจพอว่าเหนียงออกมาทูลว่าทำความสะอาดห้องพักเรียบร้อยแล้วนางก็พยุงฮ่องเต้ไปสู่ห้องนั้นเมื่อออกสำรวจชัยภูมิก็เห็นว่าเป็นทำเลที่ดีที่สุดกว่าที่เคยผ่านพบ พวกนายกองนายทัพก็อุ่นใจจัดกองทหารลาดตระเวนออกทำการสืบเรื่องราวและกวาดต้อนผู้คนที่พอจะเป็นกำลังให้ได้เมื่อราษฎรที่จนหนทางไม่รู้ว่าจะไปไหนพากันฟังคำชักชวนพระนามฮ่องเต้เป็นที่พึ่งที่มั่นคงสำหรับพวกตนในยามนี้ก็พากันมาห้อมล้อมภักดีและหวังในความปลอดภัยแต่เมื่อผู้คนมากขึ้นก็ก่อปัญหาเรื่องอาหาร แม้พวกผู้หญิงจะเริ่มออกปลูกพืชผักผลไม้ที่ติดง่ายโตเร็วก็ยังไม่ทันแก่การอยู่ดีกลุ่มของหยางกัวจงเริ่มแสดงความขึงเครียดปลีกตัวไม่คบค้าใครจะกินจะอยู่ก็เฉพาะกลุ่มของตัวการหมกซ่อนอาหารย่อมไม่พ้นสายตาของคนหิวโหยจึงเกิดเรื่องของหายขึ้นเสมอๆเป็นที่อิจนาระอาใจของนายบ้านผู้ว่ากล่าวซึ่งเกาลักสือแต่งตั้งขึ้น เราจะต้องจัดการเด็ดขาดกับเรื่องนี้แล้วนะหาไม่จะวุ่นวายกันไปทั่ว นายบ้านผู้นั้นหารือเกาลักสือเกาลักสือจึงออกคำสั่งให้ทุกกระโจมที่พักนำอาหารทั้งหมดออกมาสมทบกันเป็นส่วนรวมแล้วรับแจกไปพอประทังหิวเมื่อได้จัดการปรุงเสร็จแล้วการนี้ทำให้กัวจงโกรธจัดสั่งห้ามคนของตนไม่ให้ปฏิบัติตามฝ่ายราษฎรซึ่งพอใจเกาลักสือสนุกสนานสมใจกับคำสั่งก็เกิดการฮึกเหิมเข้าแย่งชิงต่อสู้กันอึกทึกไปทั่วจนที่สุดสองฝ่ายก็จับอาวุธเข้ารบกันจนล้มตายไปกว่า20ศพ พวกพ้องของแต่ละฝ่ายก็เครียดแค้นเพิ่มขึ้นกล่าวร้องประกาศถึงความชั่วร้ายของหยางกัวจงผู้บัญชาการด้านโน้นทันที นายทัพใหญ่คนหนึ่งเป็นทหารรักษาวังเห็นว่าจะต้องจัดการเรื่องนี้ให้เด็ดขาดเพื่อตัดไฟแต่ต้นลมหาไม่จะลุกลามไปอื่นจึงให้สัญญาณกับบรรดาชาวเมืองและทหารเลวไม่ปกป้องหยางกัวจงอีกต่อไปคืนนั้นก็เกิดการต่อสู้กันภายในค่ายนั้นเป็นขนาดใหญ่ ตันสวนหลีนายทหารรักษาวังผู้นั้นก็กันฮ่องเต้และฝ่ายในเสียไม่ให้ออกมาจุ้นจ้านต่อเมื่อเวลาเช้าฮ่องเต้สงสัยก็เสด็จออกมาหน้าโรงเตี๊ยมเมื่อทรงไต่ถามเรื่องราวตันสวนหลี่กับเกาลักสือจึงนำศีรษะของหยางกัวจงมาถวายให้ทอดพระเนตรกุ้ยเฟยรับฟังข้อกล่าวหาพี่ชายแล้วทุกข์ระทมหนักด้วยรู้เห็นอยู่นานมาแล้วความชั่วร้ายเกินกว่าที่รู้เสียอีกแต่ละข้อล้วนฉกรรจ์แต่กัวจงก็เป็นพี่ชายร่วมสายโลหิตความเหนื่อยยากความทุกข์ท้อห่อเหี่ยวในอารมณ์ทำให้นางสะอึกสะอื้นน้ำตาไหลพรากโผเข้าจับประคองศีรษะพี่ชายไว้มิได้รังเกียจหวาดเสียวเลย พี่กัวจงพี่มาตายเสียแล้วหรือใครมันช่างทารุณเหลือเกินเสียแรงติดตามมาได้ยากแสนสาหัสเป็นห่วงน้องสารพัดนี่แม่เราจะรู้บ้างไหมว่าไร้ผู้สืบแซ่วันนี้แล้วโธ่เอ๋ยพี่จ๋า คำรำพันของนางกลับกลายเป็นที่บาดหูคนฟังไปทั่วเพราะบัดนี้เรื่องราวโกงกินรู้มากเอาเปรียบและทำการประหนึ่งปล้นราษฎรนั้นเป็นที่รู้กันไปทั่วเมื่อกุ้ยเฟยทอดตัวลงมารับว่าเป็นน้องสาวคนชั่วกังฉินเสียงพึมพำก็เส่งแซ่ขึ้น กุ้ยเฟยเจ้าคือเมียเราลุกขึ้นมาเสียเถิดกัวจงมันชั่วไม่รักเพื่อนร่วมชาติร่วมแผ่นดินมันตายก็ดีแล้วฮ่องเต้ทรงมีพระสติดีรีบดำเนินมาดึงตัวนางลุกเข้าข้างในเสียก่อนหากก็สายเกินไปผู้คนข้างนอกกระจายข่าวกันไปจนทั่วเมื่อกัวจงเลวร้ายทำให้บ้านเมืองล่มจมประชาชนเดือดร้อนพลัดพรากลูกเมียและสูญเสียเหลือคณาคงเป็นเพราะหยางกุ้ยเฟยคอยให้ท้ายส่งเสริมอยู่เช่นนี้เองนับว่าสกุลหยางสมควรจะถูกล้างให้หมดสิ้น มันต้องตาย ฆ่ามันเสียให้หมด เอาน้ำล้างเลือดอย่าให้ติดแผ่นดิน มันยั่วยวนให้ฮ่องเต้หลงไหลละเลยราชการบ้านเมืองล่มจมมันเป็นกาลกินีล่มชาติล่มแผ่นดิน ฆ่ามันฆ่ามันมันจะทำให้ฮ่องเต้ละทิ้งพระญาติราชโอรสเอาแต่มันคนเดียวฆ่ามัน เสียงพึมพำเริ่มกลายเป็นเสียงดังและตะโกนกึกก้องในที่สุดฝูงชนเข้ารุมล้อมโรงเตี๊ยมไว้ทุกด้านกองทหารกลับถอยออกไปรวมกันเบื้องหลังมีคนข้างแค้นเอาก้อนอิฐก้อนหินปาเข้าไปทางหน้าต่างว่านเหนียงและซิวไลวิ่งออกมาดูแล้วกลับไปทูลปากคอสันไม่ได้การแล้วเพคะอุ๊ย ก้อนหินปลิวเข้ามาถูกหน้าผากนางพอดีเลือดไหลซึมซิวไลวิ่งไปปิดหน้าต่างทุกบานฮ่องเต้ผวาเข้ากอดกุ้ยเฟยที่ทรงรักและหวงแหนไม่เสื่อมคลาย นี่มันอะไรกันกบฏสิเพคะ กุ้ยเฟยตอบเสียงเหี้ยมในตาลุกวาวพวกทหารไปไหนหมด เก่าลักสือตันสวนหลี่จะไปไหนกันหมดมาช่วยเราด้วย ฮ่องเต้ทรงร่ำร้องด้วยตกพระทัยสุดขีดคนทั้งสองเข้ามาเฝ้าอย่างสงบหากท่วงทีนั้นไม่ได้นบนอบเท่าเดิมโดยเฉพาะตันสวนหลี่ฝ่ายทหาร เกิดอะไรขึ้นพวกมันบังอาจขว้างก้อนหินเข้ามาในห้องนี้ทำไมเจ้าปล่อยมันทรงถามอย่างเกรี้ยวกราดสุดขีดข้าพุทธเจ้าไม่อาจสงบยับยั้งความต้องการของคลื่นมหาชนไว้ได้พวกนั้นล้วนเป็นชาวเมืองประชาราษฎรที่เคยถูกหยางกัวจงข่มเหงฉ้อโกงมาแล้วทั้งสิ้น โกหก กัวจงจะข่มเหงคนทั่วประเทศได้ยังไงที่นี่ไกลจากฉางอันเท่าไหร่กุ้ยเฟยตวาดหารู้ไม่ว่านั่นยิ่งกว่าการโยนไม้ผุเข้าใส่กองเพลิงเสียอีกตันสวนหลี่หันมาหัวเราะเยาะพี่ชายพระสนมหยางกุ้ยเฟยช่อราชเก็บภาษีเร่งรัดมากเกินเหตุโกงกินเงินทหารเลวลูกผัวพ่อของเขาตายไปนับไม่ถ้วนแล้วยังช่อฉนเอาเงินทดแทนไปเสียอีกนี่ก็เลวพอแล้วกระมังถ้าพระสนมหูไม่หนวกตาไม่บอดก็คงจะรู้ดีบังอาจมาก กุ้ยเฟยชี้หน้าตวาด กุ้ยเฟยฮ่องเต้รับสั่งเตือนเพราะเฉลียวพระทัยขึ้นมาทันทีใหญ่ตันสวนหลี่บังอาจถึงขนาดนี้ กัวจงก็สละชีวิตให้มันล้างแค้นไปแล้วนี่ที่นี่มีฮ่องเต้นะ ถูกของพระสนมแล้วและบัดนี้ก็ถึงคราวของพระสนมบ้างละ ตันสวนหลี่เสียงเหี้ยมขึ้นทันทีกุ้ยเฟยผงะว่านเหนียงร้องกรีดส่วนซิวไลเข้าบังกั้นพระสนมไว้ ตันสวนหลี่ ฮ่องเต้ส่วนพระวรกายเสียงแหบแห้งวิงวอนนายทหารผู้ซื่อสัตย์ว่า สงสารเราเถิดช่วยปกป้องกุ้ยเฟยด้วยเรายังเหลือนางอีกคนเดียวเราไม่มีใครแล้ว ฝ่าพระบาทยังทรงมีข้าทหารมีฝ่ายขันทีและราษฎรอีกมากมายทุกคนจะพลีชีวิตเพื่อพระองค์ผู้ทรงคุณอันเลิศมาแต่เก่าก่อนหากนางนี้คือกำลังหนุนกัวจงกังฉินร้ายกาจสกุลนี้ทำร้ายทำลายเมืองจนแม้พระองค์เองก็ต้องเร่ร่อนมานอนกลางดินกลางทรายทุกคนแค้นนักไม่อาจยกโทษให้สกุลนี้ได้พะยะค่ะเก่าลักสือช่วยนางด้วย ทรงหันมาวิงวอนขันทีผู้เคยจงรักในพระสนมอย่างยิ่ง ผู้หญิงคนนี้ที่สิ้นเขี้ยวเล็บแล้วเกาลักสือทำสีหน้าสงบ ความประสงค์ของราษฎรคือประกาศสิทธิ์ของฟ้าดินเทพเจ้าย่อมไม่รักษาคนชั่วบัลลังก์มังกรแปดเปื้อนกามราคะจนบ้านเมืองล่มจมเช่นนี้ใครจะกล้าปกป้องใครเล่าพระเจ้าข้า หยางกุ้ยเฟยส่วนซบลงกับพื้นพร้อมนางสนมทั้งคู่ต่างร่ำไห้ด้วยความทุกข์โทมนัสแสนสาหัส ข้าพระองค์มีเวลาเสนอให้ทรงตัดสินพระทัยเพียงชั่วเย็นค่ำเท่านั้นหากทรงเห็นแก่ข้าแผ่นดินจะทรงยืนองค์เป็นโอรสมังกรอยู่เพื่อบ้านเมืองเพื่อราชวงศ์ก็ต้องประหารนาง นางไม่ได้ทำผิดเลยนอกจากรักษาตัวเองให้ปลอดภัยเพื่อทนุบำรุงเราเท่านั้น ฮ่องเต้ยังครวญครางอาลัยแก้แทนส่งสุดลงแตะหลังนางที่รัก ปล่อยนางไว้เงียบๆเถิด หากทรงเห็นว่านางดีวิเศษสมเป็นพระสนมของพระองค์ข้าทหารทั้งหมดจะถอนกำลังจากที่นี่กลับไปฉางอานนครหลวงรอรับอันลู่ซานญาตราเข้ามากอบกู้ราชบัลลังก์กุ้ยเฟยหรืออดีตฮ่องเต้ไม่มีความหมายสำหรับประชาชนอีกต่อไปขอทูลลา ตันสวนหลี่ถวายคำนับแล้วหันกลับเดินออกไปจากห้องทิ้งทุกคนไว้กับความเงียบงันกุ้ยเฟยร้องไห้โฮเข้ากอดพระบาทฮ่องเต้ไว้แน่น โปรดหม่อมฉันด้วยเพคะหม่อมฉันคือทาสของพระองค์แท้ๆหม่อมฉันไม่ได้ทำผิดอะไร เคยด่าว่ากัวจงเสมอมาเพียงใครไม่รู้ไม่เห็นเท่านั้นช่วยหม่อมฉันด้วย เกาลักสือเข้ามานั่งใกล้ๆประโลมใจนางว่า ฮ่องเต้ก็ทรงโศกเศร้าแทบพระทัยจะดับดิ้นอยู่แล้วแต่ถึงพระสนมจะวิงวอนอย่างไรก็คงช่วยอะไรไม่ได้ตรงนี้คือที่ดินของชาวเมืองไม่ใช่ในวังหลวงซึ่งจะชี้นิ้วให้เป็นไปอย่างไรก็ได้ระงับพระทัยเสียเถิด เกาลักสือนางหันมากอดมือขันทีผู้ยิ่งใหญ่ไว้ ท่านคงไม่ลืมว่าท่านเป็นผู้ชักนำเราให้ถวายตัวมาแต่ต้นท่านจะไม่ช่วยเหลือเราบ้างเลยหรือ ข้าพเจ้าช่วยได้เพียงออกไปบอกทหารว่าส่งเลือกพระสนมเขาคงจะเดินกลับไปรอรับอันลู่ซานที่เมืองหลวงแล้วพระสนมเล่าจะพาฮ่องเต้ระเหระหนไปทิศใดเพียงลำพังสองหรือสี่ชีวิตเพคะหม่อมฉันไปด้วยสองนางกำนันรับรองเข้มแข็ง แล้วไปไหนออกจากนี่ก็จะถูกชาวเมืองเข้ารุมฉีกเนื้อเสียก่อนแล้วพระสนมจะทรงทนให้ฮ่องเต้ลำบากขนาดไหนกันส่งชราแล้วนะ เกาลักสือชี้ทางที่ไม่อาจเลือกได้อีกฮ่องเต้ร่ำไห้ขึ้นดังๆกอดนางด้วยความรักและสงสารสุดซึ้งไม่นึกว่าจะต้องส่งสั่งประหารนางด้วยองค์เองแม้จะเลือกนางก็ไปไหนไม่รอดจะยิ่งเป็นการตายที่น่าอนาถซ้ำกุ้ยเฟยทอดกายเกลือกลิ้ง วิสัยหญิงก็หวั่นหวาดไปในช่วงแรกเพียงครู่คำรำพันของนางเป็นที่กินใจนัก ที่นี่ที่ไหนกันหนอ ตำบลเขาหมาเว่ยปอมณฑลซ่านสีพระเจ้าข้า เกาลักสือเราไม่เคยหวังว่าจะมาที่นี่เราไม่เคยคิดว่าจะถวายตัวเป็นพระสนมเราไม่เคยออกแรงออกความคิดว่าจะกอบโกยมหาสมบัติแล้วอะไรเล่าทำให้เราต้องพบกับสิ่งเหล่านี้บอกเราสิเกาลักสือ ฮ่องเต้ลูบผมนางเบาๆไม่มีใครตอบนางได้เลยจนคำเดียวหยางกุ้ยเฟยหันมาซบหน้ากับพระบาทฮ่องเต้ร่ำไห้จนแทบน้ำตาจะกลายเป็นสายเลือด หม่อมฉันยอมรับราชโองการประหารเพคะไม่มีทางเลือกสำหรับหม่อมฉันมาตั้งแต่เกิดหม่อมฉันรู้ตัวแล้ว ฮ่องเต้ปล่อยหยาดน้ำตาตกต้องผมนางแล้วทรงปลดผ้าโพกพระเศียรออกพาดบ่านางพลางร่ำไห้ ว่านเหนียงกับซิวไลร้องไห้โฮได้ยินถึงภายนอก ยามไร้ฮ่องเต้ปราศจากแม้ผ้าแพรขาวที่จะพระราชทานแก่นางสนมเมื่อถูกตัดสินประหารชีวิตตามพระราชประเพณีแห่งบัลลังก์มังกร หมายเหตุหยางกุ้ยเฟยใช้ผ้าแพรพระราชทานความตายสำหรับรัดคอตนเองที่ต้นสาลี่ภายในวัดแห่งหนึ่งณเขามาเว่ยปออำเภอซิงผิงมณฑลซ่านซีเมื่อเดือน 6 พุทธศักราช 1299 ขณะนั้นนางอายุเพียง 37 ปี พระเจ้าเสวียนจงทรงพระชน 72 พรรษา ปีรุ่งขึ้นพุทธศักราช 1300 หลี่เสียงอ๋องราชโอรสปราบกบฏอันลู่ซานสำเร็จขึ้นครองราชสมบัติทรงพระนามว่าพระเจ้าถังซู่จงรับพระราชบิดาไปจำกัดบริเวณณวังหลวงจนสิ้นพระชนเมื่อพุทธศักราช 1305 เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อ 1,200 กว่าปีมาแล้วหยางกุ้ยเฟยได้ชื่อว่าเป็นนางงามผู้ล่มชาติทำให้บ้านเมืองย่อยยับไร้เกียรติคุณในเชิงพงศาวดารแต่คนจีนรุ่นใหม่วิเคราะห์ว่าประวัติชีวิตของนางพิสดารน่าประหลาด เมื่อประกอบเข้ากับระบบประเพณีที่ดูเหมือนสตรีจะไร้สิทธิเสรีใดๆทั้งสิ้นนางก็เป็นเพียงผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งจำเป็นต้องแหวกว่ายไขว่คว้าหาทางเอาตัวรอดและเมื่อตกอยู่ในวังหลวงแข่งแย่งแข่งดีกันขนาดไหนนางจึงต้องร่ำรำพันว่าไม่มีทางเลือกสำหรับหม่อมฉันมาตั้งแต่เกิด ข้อมูลผู้เขียนได้มาจากหนังสือหลายเล่มทั้งฉบับภาษาอังกฤษฉบับแปลซึ่งบางครั้งก็ไม่ตรงกันทีเดียวโดยเฉพาะชื่อภาษาจีนที่ไม่คุ้นเคยเรื่องราวของสตรีจีนผู้นี้มีหลายรูปแบบทั้งเรื่องตำนานเรื่องเล่าของชาวบ้านพงศาวดารเรื่องงิ้วบางครั้งก็ต้องตัดสินเลือกเอาที่ควรจะเป็นภายในเครื่องหมายวงเล็บซึ่งก็อาจผิดความจริงได้เหมือนกัน ยากจะวินิจฉัยความถูกต้อง นอกจากกลับชาติมาจากเมื่อ 1,200 กว่าปีมาแล้วณราชสำนักนครฉางอานและจำความได้หมด อย่างไรก็ดีผู้เขียนขอน้อมกราบขอบพระคุณต้นฉบับเดิมทุกเล่ม รวมทั้งท่านผู้แปลให้กระจ่างยิ่งขึ้นขอออกนามว่าทุกท่านคือครูของผู้เขียนทั้งสิ้น ลงชื่อวลี รัตนา จบ บริบูรณ์